หัวใหญ่มากเลยทุกคน ไปลงจากรถเลย เดี๋ยว โอ้ โอ้ หัวใหญ่มากเลยนี่ มันนานะคะทุกคน หัวใหญ่มาก ไม่กระทุ่มนะยาย อ๋อ ដាក់ជាស្ដីនេះធំនេះ อ๋อ ជាតែมันละลุยច្រើនเนาะ ពីសាលេណែភ្លេងអី
នេះយ៉ាគឺកគ្រូ
យ៉ាងកលម៉ាញ់เนาะ โอ้ เหลือไป <laughs> สวัสดีค่ะยาย ขุดมันสนุกไหมคะ
สนุกเลย ชื่อจิงแก้ว
<laughs> ยายบอกชื่อจิงแก้มากเลยนี่ เป็นแต่ชื่อจิงแก้อยู่ แต่ดูตอนขายเด้อ <laughs> ยายมารับจ้างขุดมัน นี่
บ้านยาใครน้องไปเลย
ขนมเนาะ อันนี้ละลุย
นี่ละลุยเนี่ย กะลิกะลุย ละลุยเอา
โอ้ หัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะถอนดูสักหน่อย โอ้ ได้ไปจบให้เนาะยายเนาะ
ได้จบนะ จบของละลุยตีน
โอ้ ทุกคน ต้องใช้เสียม เสียมขุดตาม
กุดกุด
ถ้าไม่ขุดก็เสียดายเนาะยายเนาะ
จ้า
บ่มจีก็เสียดาย บ่มจีตาม ละลุยตะบัน ขนมเยี่ยมเติ้นละลุยตะเดเนาะยายเนาะ
អាកទើត្រីមិនលលួយទេណា អាស្រែកឯនោះលលួយ
อ๋อ អានោះក៏មិនទាន់បានជីកតា
នៅអានោះនោះ
ยายขุดมัน เสียมใช้เสียมค่ะทุกคน เคยเห็นบ่นี่ ขุดมันแบบใช้เสียมนี่
มีราคีเคยเด้อ ก็นุยกระใบ
มันก็เน่า ลำบากนิดนึง นี่ค่ะ ยายมาขุดมัน บันลวกคล้าใหญ่ ได้ขายบ้างหรือยัง
លក់តែខំយាអានមកឲ្យលក់តែខនោះ
ยายบันดำไหม
ទេយាយបានដាំ
ยายมารับช่วงกี้เนาะ ยายไม่ได้ปลูก เก่งเก่งมากเลยยาย
ទេ
โอ้ใหญ่เก่งมันตีนนะ เดี๋ยวพาไปดูหัวมันของตากับยายฝั่งนู้นพอดีขี่รถจะไปนาเห็นหัวมันใหญ่ก็เลยลงมาดูนะคะ ทุกคน อันนี้ก็วันเดือนพฤษภา วันที่ 20หัวใหญ่มากเลยนะคะต้องรีบลงมือขุด ไม่งั้นไม่เหลือ หัวใหญ่มากๆเลยค่ะ โอ้ หัวใหญ่จริงๆ มันนานะคะ บอกไปก่อนว่ามันนา ก็พอจะได้อยู่นะคะ ช่วงนี้มันแพง2 บาทกว่า ดูสิมีแต่วัยรุ่นเลย มีแต่วัยรุ่น ดาวตะโลง คลิปนี้พามาชม มันนาตากับยาย ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องเติ้ลขวัญด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจ